ป๊าดพี่น้องงามขนาดครับผมประมาณสิบเมตรแล้วกับมองมันออกครับผมโอ้ยพี่นี่ นี่ เออพี่น้องหลายขนาด โอ้พี่น้อง นี่ดอกใหญ่ๆโอ้ สวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผม วันนี้จะพาไปเก็บเห็ดนะครับว่าสิมานบ่ครับผมลองไปเบิ่งกันนะครับว่าสิมานบ่ อี พี นี้ครับผม โอเคครับผม งามขนาดครับผมมาพอเห็ดครับผม โอ้ย ป๊าดพี่น้องงามขนาดครับผม นี่ดิ โอ้โห พี่น้อง ปูงามขนาดครับผมป๊าดโต <laughs> ตะมุตะมีอยู่ครับผมขนาดครับผม นี่ โอ้ยน้องเอ้ย ปูโถ อุ้ยพี่น้อง อือหือพี่น้อง อุ้ยติดมือเตะใหม่ติดมือพี่น้อง เออ แบบนี้นะครับผม อุ้ยนี่งามขนาดอุ้ยนี่ อุ้ย นอนตอนนี้ครับผม อุ้ย ดอกบุญใหญ่ครับผมโอ้มันหักลงมาเลยครับผมโอ้ดอกมันนะครับผม โอ้งามขนาดครับผม นี่ครับผม อุ้ยพี่น้องดูดิ เจอแล้วครับผมโอ้ยงามขนาดครับผม ปูเนี่ยหอดปูแล้วครับผม ครับผมเก็บมาครับมา ดินนั่นลายพี่น้องฝนตกอุ้ยเนาะ สุดยอดเลยครับผมป๊าป๊าป๊า ไม่อย่างเจาะป่ะนี่ อือหือพี่น้อง อู้ดอกนี้งามขนาดครับผม ดูนี่ ดอกนี้สูงอลาดครับผม โอ้ใหญ่ขนาดครับผมดูดิ ดอกมันอ่ะ มันเน่าไปหน่อยบ่นี่ถึงน้ำไหล เน่าครับผมครับผมเป็นมันปูอันนี้มันก็แก่อันนี้มันนุ่มอยู่ครับผมนี่ โอ้ยพี่น้องงามขนาดครับผมมาเบิ่งเด้อครับผม นี่มีดอกใหญ่ๆแบบถึงน้ำฝนพี่น้องมันแก่ไว้นี่ โอ้ยงามขนาดเป็นดอกใหญ่ขนาดครับผม พี่ โอ้ยความงามมันพี่น้องไกลๆด้วยครับเด้อ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องดอกนี่ไหม ขึ้นมาเป็นยวงเลยป่ะฝนตกใส่โอ้มีแต่ดินครับผมดูดิ ว่าล้างยากเลยพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้อง โอ้ ป้าดอกนี้ครับผม นี่ โอ้ดอกนี้ครับผม อือ โอ้ดอกนี้ครับผมบักเงี้ยนะ อ๋อดอกนี้ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ อันนี้เน่าบ่พี่น้อง โอ้ยดอกนี้ครับผมหงายท้องตึมเลย แม่มันเจาะวะครับผม อันนี้มันขึ้นในแต่นี่ครับผมพูดนี่พี่น้อง พูดไหลไปนี่เลยครับผมนี่ นี่ครับผม นี่แม่มือครับผมนี่ อู้ลงไปข้างล่างครับผม สายมือก็มีครับผมนี่อู้อันนี้นี่กลุ่มนี้ก็มี ปลาพี่น้องเก็บครับผมไว้นี่กันครับผม เออพี่น้องหลายขนาด โอ้ยเนาะ ครับผมเฮ้ นี่ครับผม โอ้แม่ อันนี้แก้ป่ะนี่ อันนี้คือนอดอิงเหม่งสิครับผม โอ้ดอกนี้ครับผม โอ้ยงามขนาดครับผมดูดิ โอ้ดอกนี้อีกสองดอกครับผมนี่สายมือ สายมือกล้องเลยครับเด้อนี่ โอ้ดอกนี้ครับผม โอ้ยพี่น้องดูดิ มันถึกน้ำฝนมันดูตูงามขนาดครับผมดูดิมันแตกมันนี่ อือหือ โอ้พี่น้องดอกนี้ครับผมอยู่ไกลกับมูนี่ โอ้ยหงายทองออกมาเลยครับผม ยุ่งขนาดยุ่งร้ายขนาดครับผม เอ้ยพี่น้องครับผม อุ้ย ป้าพี่น้องอ่อนด้วยครับผม มาพออีกแล้วครับผม แต่มันบ่ไข่ลาย เห็ดตึงพี่น้องนี่เห็ดตึงโอ้เห็ด เห็ด เห็ดมันปูใหญ่เลยครับเด้อ นี่ครับผม ครับผมอู้ดอกนี้ใหญ่ขนาดครับผมดูดิ อู้นี่ครับผม เฮ้ย อู้ นี่ครับผมมาเจออู้ออกหลายกันนะพี่น้องดูดิ นี่ครับผม นี่ อ๋อพี่น้องผมเงาเงาเงาขนาดพี่น้องเงาประมาณสิบเมตรแล้วกับมองมันออกครับผม โอ้ยพี่นี่ครับผม นี่นี่นี่ โอ้ยพี่น้องปลานี่มาห้อนี้ครับผม เลี้ยวมานี่พี่น้องอู้นี่เลี้ยวมามานี่ครับผม นี่มานี่ แต่ใบไม้นี่ไปได้แกะออกอยู่นะครับมันมีนะครับนี่นี่ครับผม นี่ ไปนี้นะครับผมพี่ โอ้พี่พี่น้อง โอ้นี่ นี่ครับผมโอ้ทอดปูนปูนน้อง ปลาตัว โอ้พี่น้องงามขนาดครับผม อ่า นี่ โอ้ นี่ครับผม อันนี้ดอกเอาดอก โอ้งามขนาดครับผมดูดิ อันนี้อ่อนไปก็บ่เอาครับผม โอ้พี่น้อง โอ้นี่ครับผม นี่ดอกใหญ่ๆโอ้ย ครับผม อุ้ยพี่น้องเอ้ย คักๆครับผม อลังการ งามครับผมงามงามงาม โอ้แม่ อุ้ย อ๋อพี่น้องโอ้ตกครับผม อุ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ดอกนี้ครับผมงามขนาดเลย โอ้สุดยอดครับผม โอ้ยเต็มกระตาอยู่อยู่พี่น้องมองเดียว อันนี้อ่อนๆเดียวครับผมเอาเลยครับเด้อ นี่ครับผม อี พี นี่มานะครับผมเต็มกระตาครับผม โอเคครับผม จังใดขอบคุณหลายที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเด้อ โอ้ยงามขนาดครับผม อืม โอเคครับผม นี่ก็เห็ดมันปูใหญ่ครับผมมื้อนี้ก็มานครับผมเต็มกระตาเลย จะได้ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับผมและ เอฟ ซี ใหม่ที่ subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมแล้วก็ จะเข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะจะได้ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับผม